สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนน่าจะเห็น อาร์ พี ใหม่กันแล้วนะคะ เป็น ROYAL PASS M ยี่สิบสอง เนาะซึ่งชุดเขาเนี่ยก็สวยตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเบนจะไปใส่ให้ดูนะคะ ชุด อาร์ พี หนึ่ง นะ ถ้าไม่ใส่หมวกนี่เขาจะเป็น hood แบบนี้เลยนะ เป็น hood แบบหูแมวเนาะซึ่งน่ารักมากๆเลยสีชุดก็น่ารักมากนะคะ ถุงน่อง colorful สุดๆ และนอกจากนั้นนะคะ อาร์ พี หนึ่ง ยังมีกระทะมาให้ด้วยนะ ซึ่งกระทะรอบนี้เป็นรู้สึกว่าสวยมากๆเหมือนกัน คือเป็นโทนสีที่เท่มากเลยอะสำหรับใครที่ชอบเท่ๆนะ อันเนี้ยน่าจะถูกใจหลายๆคนเลย เลเวลสอง เลเวลสาม สี่ ห้า ก็ปกติเหมือนเดิมเนาะ ก็คือจะมีการคืน ยู ซี มีคูปองนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มาถึงเลเวลสิบนะคะ ก็จะมีกระเป๋าด้วย ซึ่งกระเป๋าเบนคิดว่าก็สวยแต่ว่าไม่ใช่แนวเราสักเท่าไหร่เนาะ ตัวกระเป๋าก็จะเป็นสีทองตัดกับสีน้ำเงินเนาะ ซึ่งใครชอบโทนนี้เป็นว่าก็สวยแล้วก็น่าสะสมอยู่เหมือนกัน ถัดไปนะคะ เวลสิบห้าเนาะ ก็จะมีท่าเต้น <laughs> มีชี้หน้าด้วยนะ ซึ่งท่าเต้นเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เติมก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดทำภารกิจไปถึงเลเวลสิบห้าแล้วก็คือได้ไปเลยฟรีๆนะคะ แล้วก็มีที่ห้อยกระเป๋าเนาะ เรียบหรูอะไรอย่างงี้เนาะ ถัดไปนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยังเหมือนเดิมทั่วไปเนาะ เลเวลยี่สิบ มีร่มนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าทุกๆ อาร์ พี ก็จะมีร่มอยู่แล้วเนาะ นี่ระเบิดนะคะ มี kill feed ด้วย ซึ่งสำหรับใครที่พลาดระเบิด kill feed ครั้งที่แล้วไปนะคะ รอบนี้มี kill feed เหมือนกัน นี่เป็นไง สวยไหม อันนี้ก็สวยเหมือนกัน kill feed สวย ซึ่งตอนนี้ก็มีน้อยมากๆนะ ระเบิด kill feed ยังไงก็น่าสะสม สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปเติม อาร์ พี กันนะ มาค่ะ ถัดมาเลเวลยี่สิบห้านะ ก็จะมีชุดสุภาพบุรุษโจรสลัด อืม จะเป็นสีขาวดำเนาะ ต่อมานะคะ ไปถึงเลเวลสามสิบ ก็จะมีรถ buggy ซึ่งคันนี้ก็เป็นสีสีดำทองเนาะ อืม ก็เท่อีกเหมือนกัน รู้สึกว่า อาร์ พี รอบเนี้ยก็จะเป็นแนวแบบเท่ๆเนาะ อืม ใช่ แล้วก็จะมีท่าเต้นอีกท่าหนึ่ง ฟิว เทพีแสงจันทร์เหรอ ถัดมาเลเวลสามสิบห้านะคะ มี skin ปืน ยู เอ็ม พี ด้วย สำหรับใครที่ยังไม่มี skin ก็เติม อาร์ พี ไปได้ skin สวยๆใส่เหมือนกันเนาะ เลเวลสี่สิบนะคะ มี skin ของกรอซ่า เป็น skin แบบสีทอง สวยนะ สวย น่าสะสมค่ะ ถัดมานะคะ ไปที่เลเวลห้าสิบเลยทุกคน ชุดสวยมาก เป็นสีทองนะคะ แบบว่าตัวแม่ตัวมัมมากอะ่ะ เออ ซึ่งมันก็จะเป็นชุดแดงเหมือนกับทุกๆ อาร์ พี เลยเนาะ เลเวลห้าสิบอะ กระโปรงก็จะมีความพริ้วสวยนิดนึง นี่สะบัดสะบัดไปเลย แล้วก็รอบนี้นะคะ ตัวกล่อง อาร์ พี ที่ให้เราใช้แต้มสุ่มอะเนาะ จะเป็นของ อาร์ พี สิบเก้า นะคะ แล้วก็ อาร์ พี ห้า เนาะ ซึ่ง อาร์ พี สิบเก้า ก็จะเป็นตัวแมลงใช่ไหม สำหรับใครที่พลาดนะ มาสุ่มในนี้ได้ ซึ่งชุดสวยมาก ตอนนั้นเป็นเลือกชุดสีชมพูนี้ไป น่ารักมาก เป็นแมลงอ่ะ อืม เป็นธีมแมลงนี่ อันนี้ก็เท่ เท่มาก เด่นมาก สำหรับใครที่ชอบอะไรเด่นๆนี่คือแบบตอบโจทย์มากนะทุกคน ไปสุ่มกันได้นะคะ ใครยังไม่ได้เติมนี่ต้องไปเติมแล้วนะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้ของในนี้ทั้งหมดเลย และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเอากล่อง AirDrop มาแลกชุดนี้ได้ มี skin เอส เค เอส ด้วยนะทุกคน คุ้มมากจริงๆ รู้สึกว่า อาร์ พี เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดในเกมแล้วแหละ ใช่ ในเกมเลย อาร์ พี คุ้มสุดแล้ว เพราะได้ของเยอะมาก เพราะว่าเราเติมน้อยกว่าทุกอย่าง ทุกการสุ่มใดๆ และรู้สึกว่า อาร์ พี นี้จะเป็น อาร์ พี สุดท้ายแล้วนะคะ ที่มีถึงเลเวล ห้าสิบ รู้สึกว่ามันจะกลับไปเป็น อาร์ พี หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เติมเป็นแนะนำว่าไปเติมกันนะสะสมไว้เนาะ เผื่อเขาแบบอาจจะไม่ได้วนกลับมาอะไรอย่างนี้ ยังไงเดี๋ยวเบนพาไปดูระเบิด kill feed ในเกมนิดนึงนะ
เติมเติมยาอยู่ปะไม่เห็น เรียบร้อย
<laughs>
อุ้ยคิวฟีดระเบิดสวยอะดูดิ ทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะ สวยใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องรีบไปเติมกันนะ คุ้มมาก